กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้เฮ Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะคะ หรือต้นไม้ของพ่อนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค มีให้ซื้อ free spin ด้วยนะ วันนี้มีงบมา500นะจ๊ะมาปรับ bet กันค่ะ เยอะเกินนะจ๊ะ มาเริ่มต้นกันที่ bet 5 บาทไปเลยเนาะจุกๆไปหน่อยนะ มาเริ่มกันที่10หมุนก่อนจ้ะ เรายังไม่ซื้อ free spin นะ จะดูซิว่าน้องจะให้ไหม มาจ้าอีดอก ย่างนะคะ แต่เกิดไม่ให้จะลุย free spin ค่ะ โอเค10ค่ะ เลิศไหลต่อโอเค จัดปุ้ยค่ะ จัดปุ้ยค่ะ กรีสวายค่ะ เข้าวาย9ค่ะ เข้าไหมไม่เข้านะจ๊ะ โอเคค่ะ9ค่ะ เลิศมาต่อลูก โอ้โห เล่นเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เข้าวายค่ะเลิศมาก เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบหรืออยากให้เล่นเกมไหนนะคะ ใต้คอมเมนต์ช่อง YouTube เลยนะคะ เจ้เฮ Channel นะจ๊ะ เจ้เฮ Channel นะก้าวมาค่ะยังไหลอยู่ต่อเนื่องนะจ๊ะ ยังไหลยังต่อเนื่องนะคะ รอบนี้ค่ะรางวัลก้อนโตนะคะ ดูสิคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ดูซิจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะ โอ้โห203 บาทค่ะ จัดปุ้ยจัดปุ้ย มาต่อค่ะ ต้องเข้าให้กูแหละ ก้อนทองมาเลิศมากแม่ กรีสไวขนาดนี้ทนไม่ไหวแน่ เอค่ะ เลิศไปจัดปุ้ยค่ะ กรีสไวเต็มดุมค่ะ อีดอก จุกๆแบบนี้ไปจ้า จุกๆแบบนี้ไปจ้า กรีส295 บาทนะคะ เวอร์มากบอกเลยเวอร์มากต้นไม้ของพ่อ นางให้จริงอีดอก เปิดหัวมาก็สวยแล้ว อย่าชมมากนะจ๊ะ อีดอกเดี๋ยวอีดอกนี่เขาไม่ให้ มาค่ะ มาซื้อก่อนเลย feature นะคะ375 บาทนะคะ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ มาค่ะ มาลุ้น free spin ครั้งแรกกันค่ะว่ามันจะให้เรา ท่าแค่ไหนกัน เราจะเอาเกมของค่าย PG มาอัปเดตทุกวันนะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมไหนนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยจ้ะ มาเริ่มจ้ะ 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 โอเค กรีสเบรกค่ะ มาต่อลูก เบรกค่ะ ขอทอง ขอถุงทองค่ะ ขอถุงทองกับถุงแดงค่ะ ไหลลงมาจากกรีสอีดอก มาอีกแล้ว เบรกอีสไม่เบรกนะคะมาสุดท้ายแล้วเบรกกูหน่อย เบรกให้กูหน่อย เบรกให้กูหน่อย โอเคค่ะ ถุงทองค่ะ อีดอก มันเดาแทบผ่านหลุมไปเหอะ อีช้างก็ดวน มาค่ะ มาต่อ ถุงแดงค่ะ กรี ส เลิศเลิศเลิศมาต่อลูกมาต่อเบรกอีกโอเค ยังต่ออีกเพื่อหายใจค่ะยังต่ออีกค่ะมาต่อเร็ว มาต่อเบรกอีสอีดอกเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยจัดต่อเร็วเบรกอีก โอ้ย อีดอกทอง มาเร็วมาเร็วเบรกเร็วเบรกอีกโอ้โหให้ถุงทองกับถุงแดงกูหน่อยสิ ถุงทองกับถุงแดงอ่ะขอถุงทองกับถุงแดงเร็วเร็วเร็ว อีดอกเอ้ย มาขอถุงทองกับถุงแดงหน่อยเบรกอี ถุงทองค่ะอีกอันค่ะสวยค่ะลูกสาวแม่ สวยค่ะ โอ้โห มาต่อลูกเบรกอีกโอเคมาต่อ มาน้อยแต่ขอให้มานะมาน้อยแต่ขอให้มานะมาน้อยแต่ขอให้มานะแล้วเบรกอีกอีดอกนิดเดียวเองอะเฉียด เร็วเร็ว นิดเดียวเองนิดเดียวเองเร็วต่อลูกเบรกอีกโอ้โหอีดอกกับเข้า โอ้ ใจตกไปอยู่กระตุ่มแล้วอีช้างกระดวนเอ้ยไม้สุดท้ายแล้วไม้สุดท้ายแล้วขอหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อยโอ้โหจบกันจบกันเลย จบกันมาดูเงินรางวัลรวมนะคะว่ามันจะคูณให้เรากี่บาทนะจ๊ะ มาค่ะมาค่ะ โอเคคูณเท่าไหร่คูณ5นะจ๊ะจัดไปค่ะจุกจุกค่ะจุกจุกค่ะไม้เดียวนะคะไม้เดียว1,000 บาทเลยค่ะโอเคค่ะ โอ้โห ซื้ออีกรอบเนาะซื้ออีกรอบเนาะ ซื้อต่อเนาะมาต่อจ้ะเดี๋ยวจะเพิ่ม bet ต่อ bet 10เลยแล้วกันซื้อเลย เอ้ยจะสู้ไหวเหรอไม่ดีฝ่า เอาเป็น5เหมือนเดิมใจไม่ถึงพออีดอกงบน้อยค่ะต้องค่อยๆปั้นค่ะ ไม่รีบจ้ะไม่รีบ มาต่อเรื่อยๆค่ะมาต่อเรื่อยๆค่ะโอเค มาเริ่มเลยค่ะ เบรก อ่ะถุงทองมาเลยค่ะไม้แรกเปิดหัวมาสวยจ้ะ ไม้แรกเปิดหัวมาสวยจ้ะ ต่อเร็วๆโอ้โหเบรก อีดอกเหลืออีกทีแล้วเบรก โอเค มาต่อ โอ้ยใจตกไปอยู่กับตุ่มเบรก โอ้โหให้อีกหน่อยขออีกถุงขออีกถุง ขออีกถุงจ้าขออีกถุง อีดอกขออีกถุงสิ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะอยากเล่นเกมแบบแอนนะคะและอยากเล่นเกมแบบเจนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วกดแจ้งเตือนตลอดนะคะและกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมแบบนี้นะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมไหนก็ช่วยบอกด้วยนะคะเราจะเล่นให้ดูนะคะ โอเคค่ะมาต่อมาต่อโอ้โหให้กูหน่อยค่ะเบรก โอ้โหเข้าแต่คูณคูณคูณอย่างเดียวแต่ไม่ยอมเข้าไอ้นี่กูเลยเบรก เฮ้ยเลยนิดเดียวเองอ่ะอีเหี้ย เบกกี้ โอเคมาต่อเรื่อยๆมาต่อเรื่อยๆลูก มาเบกกี้ โอเคได้คูณ2อีกอีดอก โอ้โหเหนื่อยใจจริงๆเบกกี้ โอ้โห เบกกี้ อีดอกจบแน่ตานี้จบแน่ ตานี้จบแน่ตานี้จบแน่จบไหมจบไหมจบด้วยอีดอกเอ้ยไม่เป็นไรค่ะได้ทุนค่ะ ดูซิว่านางให้เราคูณอะไรนะจ๊ะ คูณอะไรนะจ๊ะคูณ5จ้ะโอเคค่ะสวยๆจ้าสวยๆจ้า สวยๆค่ะ785 บาทโอ้โหแค่นี้เพียงพอแล้วเนาะแค่นี้เพียงพอแล้วนะมีงบ500นะจ๊ะปั่นได้ 1,500นะคะทั้งทุนทั้งกำไรนะคะรวมกันประมาณ 2,000 ค่ะรวมกันประมาณ 2,000 นะจ๊ะไว้พบกันคลิปหน้าจ้า bye bye จ้า bye bye บุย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 